มาเลยครับพี่น้องหลายโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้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  ต้องทำบักหลายนะครับเอ้ยเอ้ย
แมงจีนูน
ได้บ่วะ
โอ้มาเป็นพันๆตัวเลยเนี่ยแมงจีนูนเนี่ย
นี่เป็นได
ไหน ไหนเดี๋ยวนี้โอ้
หนึ่งต้นเองได้นี่
จักต้น
รุ่นนี้
หนึ่งต้น
มาต้นเดียว
สวัสดีครับมันนี้ฮะ น้องฟันได้สิพามา การแมงจีนูนเนี่ยครับ
จีนูนเด้อครับเด้อ
แมงจีนูน เป็นตัวยังไงแมงจีนูน เคยมากาดอยู่เพิ่นเด้อเคยมาการอยู่บ่
บ่
เอาถือไว้ ถืออุปกรณ์นะครับ
ตอน แบตมาหมอแบตมา
เด้อเป็นเด้อเอาแบตนี่ นี่คืออุปกรณ์
นั่งทำอุปกรณ์
นี่คือไฟหล่อนะครับไฟแมงดานี่แหละครับ ท่านได้หล่อมาแล้วลงมาแล้วนี่
นับครับเอาหมอแบตมาครับ
เอาแบตมา
หมอแบตมาจะมีแล้ว
ท่านได้หล่อลงมาแล้วครับว่าจะเปิดไฟใส่มันลงมาแล้วนี่ มากับพ่อใหญ่เถาลี่ครับ น้องเฟนเดอร์ ต้นหยังก่อนฮื้อนี่
ต้นเหลือง
นี่ครับแมงจีนูนเฮาก็ได้
กันเลยติดหมอแบต ติดหมอแบตได้กันเด้อเด้อ
มันอยู่สูงเหรอวะ
นั่นแหละเอาไม่
อ๋อนี่แมงจีนูน กำลังบินลงมาครับ เอาสั้นกัน
เอาไม่สั้นเลย
จลิเจ้าต้องสั้นเด้ เจ้าต้องสั้นเด้
เหียงเจ้าสิพาย
เออ
พายก่อนได้เอาเขาสิสั้นให้
ใช่ใช่ลูกไฟ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาครับ มันบินลงมาครับ มันบินลงมาครับพี่น้อง โอ้โห เป็นมันลงมาแล้ว มันพึ่งเลย
โอ้ที่บาง
ลงมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องมันฝนตกเลย ต้นกระเหลืองครับ มาแล้วแมงจีนูนแมงจีนูน
หมอแบตตัวแบบนี้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว เป็นไดล่ะ เอาเป็นไฟหมอลำบัด เป็นเด้อเคยกินแมงจีนูนอยู่ป่ะ เด้อยังไม่เคยกินแมงจีนูนนะครับกินแต่แมงมาลี ช่วงหน้าร้อนนี่ครับฤดูใบไม้ผลิ บาดแล้วใบมันเกิดมาใหม่ครับฝนตกห่ำใบมันเกิดมาใหม่มันสิมีใบอ่อนเนาะครับ แมงมะลิก็จะมากินใบอ่อนนะครับ เราก็ ได้โอกาสนั่นล่ะครับมา เก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> สันแมงจีนูนเอาไปคั่วกินครับ คั่วกินแซ่บครับ แกมเหล้าแกมเบียร์ก็แซ่บ
โอ้มาจูนแล้วพอมา จูนนี่มาที่นู่น
โอ้แบบหลาย
เป็นหลานโต
วาย ฮอดล้านอยู่บ่
100
ไม่เกี่ยวครับไม่ที่แล้วมันสิบินลงมาครับ
คือว่าบาง คือว่าบางแห้ง
เห็นแสงไฟมันสิบินลงมาใส่ไฟโลดครับแมงจีนูน คล้ายๆคือแมงเม่านี่ครับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟ แต่อันนี้แมงจีนูนบินเข้ากองไฟนะครับผม แต่เป็นไฟแสงครับ <laughs> อันแมงจีนูนบินเข้าหลอดไฟบ่ลูก เห็นไฟกันว่าแม่นผู้บ่าวส่ำน้อยเอาโลดเว้ยเข้าร้านอาหารอย่างเดียวไอ้ไฟเห็น โอ้โห แค่สั่นก็มาแล้ว
นี่ต้นนี้เป็นต้นหนากว่าเฮ้ย
โอ้
เห็นเด้อ
ย
มาแล้วก็
พี่น้องหลายโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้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 
ครับ
น้องทำบักหลายนะครับเอ้ยเอ้ย
แมงจีนูน
ได้บ่วะ
ไอ้สัส เอ้ย
โอ้มาเป็นพันๆตัวเลยเนี่ยแมงจีนูนเนี่ย
แล้วก็ทำเดิมอีก
มันหมดเปิดบางกระสอบไว้บางทาง
แล้วก็ทำเดิม
เงาเยอะ ต้องทิมกระสอบนั่น
<laughs> โอ้ สันแมงจีนูนครับวันนี้ครับพี่น้อง แบบหลายครับ
แล้วก็ทำเดิม
โอ้โหเยอะมากเลย
อันนี้มันคงมีเป็น infinity ตัว
โอ้มันมีจุดสิ้นสุดเลย เดี๋ยวที่ไหน
อุ้ยอุ้ยบักหลายด้วย โอ้
แมงจีนูน
มันเฮ็ดไฟตก <laughs> ไฟตกตัว บักหลายหนึ่ง มันมีหลายกว่า
หลายกว่า
มีหลายตัวนะครับ
อันนั้นแค่ล้านตัวอันนี้พินิตีหรอก
อินฟินิตี้หลายกว่าล้านอีก โอ้โห
ที่นี่ตีเลยคือ
สถิติกับเราได้ป่ะ อย่าเพิ่ง
ออกมาเบิดแล้วนะกระสอบ
เด้อเด้อ จับไว้ก่อน
เห็นไหม เห็นไหม
ไอ้
โอ้ย เฮียอยู่เด่นกูว่า
โอ้ยโอ้ยห้ามไง อ้าอ้า บ่มา โต อำร่วมกันเป็น infinity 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 อันเนี้ยอันนั้นร่วมกันเป็นวี
ครับ ไปเบิ่งอยู่บ่ทั้งใต้ ทั้งหน้า
ไปครับไป
อ้าว
เบิ่งซอย
นี่ เป็นได
ไหน ไหนเดี๋ยวนี้โอ้
หนึ่งต้นเองได้นี่
จักต้น
รุ่นนี้
หนึ่งต้น
มาต้นเดียวบ่นี่
หนึ่งต้นก็ได้ infinity อะไร
ปา ดที่โตสุดยอดเลย
เป็นสอบ
เป็นเด้อคือแน่นอนแต่ว่า
ต้นเดียว
แจ๋วแจ๋ว
ต้นเดียวคุมเลยว่ะเพิ่นเด้อ
โอ
โอ้เดี๋ยว้เป็นล้านๆโตเลยตัวนี้
ยคือหากินหมันแต่ว่า คือหากินหมันแต่ว่า
อินฟินิตี้เลยบ่
หากิน
ถ้ากินเป็นล้านโต
ต้นเหลือง
กิน10 ปีกับบ่เบิด
มันคือเหลืองคืออะไร
กิน10 ปีกับบ่เบิด
ฟังคุณบอก
กินปีละโตบ่
ฟังลงไปทั้งคุณบอก